รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Natcha The Explorer
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Natcha The Explorer กับครั้งแรกของภารกิจครอบครัว Family The Explorer ภารกิจพิชิตภัยแล้งณป่าต้นน้ำ
ณัชชาบอกบอกทุกคนก่อน คุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวป๊าป๊าจะเป็นคนบอกบอกเด็ก ๆ ดีกว่า ว่าเวลาทำรายการ มัน
ก็วันนี้ก็ต้องทุกข์ทรมานนิดนึงนะคะ
ทุกทรมานเลยเหรอ
หลังจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วน้องณัชชา พี่บ๊อบ และทั้งแปดครอบครัวจากทางบ้านได้เดินทางไปยังอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี และมุ่งหน้าขึ้นไปยังบริเวณป่าต้นน้ำซึ่งจุดที่ทุกคนจะต้องทำฝายนั้นเป็นบริเวณป่าต้นน้ำปราณบุรี และเด็กๆเองก็ได้เริ่มทำขั้นตอนแรก ก็คือการนำหินมาเรียงด้านข้างกันก่อนนะครับ แต่ว่าพี่เปียก็มาขัดจังหวะในขณะที่เด็กๆกำลังทำกันอยู่นะครับ
อ้าวหยุดก่อนเด็กๆอ้าวทำผิดแล้ว หินก้อนเล็กๆนี่เราไว้ติดข้างบนต้องใช้ก้อนใหญ่ๆแบบนู้น ด้านนู้นนะครับ เอาเอาทำผิดแล้วครับต้องรื้อออกมาไว้กองข้างๆครับ
อ้าวเด็กๆ
เอาเอาใหม่
ไปช่วยกันรื้อไปช่วยกันรื้อ
คือเอาที่ไหนอ่ะ
นั่นไงครับต้องนำหินก้อนใหญ่มาวางเพราะหินก้อนเล็กนั้นจะใช้วางบนกระสอบดินตรงกลางนั่นเองครับแบบนี้ก็ต้องรื้อทำใหม่ตั้งแต่แรกดูสีหน้าเด็กๆแต่ละคนนี่เซ็งไปตามๆกันเลยนะครับ
<laughs>
โอ้โหหินก้อนใหญ่ขนาดนี้แล้วจะช่วยกันยกไหวไหมล่ะครับเนี่ย
เดี๋ยวเด็กๆเด็กๆเก็บหินเล็กออกมาก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะให้ พ่อแม่ครับพ่อแม่ หน้าที่ของพวกเราแล้วครับ
เอาละครับคราวนี้ก็ต้องขอความช่วยเหลือจากพ่อแม่ในการขนหินก้อนใหญ่ส่วนเด็กๆก็ช่วยกันขนหินก้อนเล็กออกไปก่อนละครับ นี่แหละครับการร่วมแรงร่วมใจกันของครอบครัวในส่วนที่หนักเกินที่เด็กจะทำได้ผู้เป็นพ่อแม่ก็คอยทำหน้าที่ช่วยเหลือสนับสนุนเพื่อให้ภารกิจของเราเด็กๆได้สำเร็จลุล่วงนั่นเองครับ แต่ว่าบางอย่างมันก็อาจจะหนักเกินกำลังของคนเป็นพ่อเหมือนกันนะครับเนี่ยระวังหลังยอดนะครับพี่บ๊อบแม่
เนี่ยก้อนใหญ่ๆอ่ะเราไม่ต้องแบกสบายสบายเราแบกแต่ก้อนเล็กๆใช่ไหม ใช่ นี่หลังจากต่อนี้เสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราต้องไป ขนดินอีก ใหญ่ไปใหญ่ไป
สวัสดีค่ะ น้องอิงลิชนะคะ วันนี้หนูมาเพราะว่าหนูเห็นดู YouTube อยู่ หนูสมัครลงอีเมลเองเลยค่ะ หนูก็ได้ ตักดินใส่ถุง
ตักดินใส่ถุง
แล้วก็ขนหินค่ะ
ขนหิน มีอะไรอีก
ไม่เหนื่อยค่ะ
ค่ะก็ที่พาน้องมาวันนี้นะคะก็เพราะว่าคิดว่ามันเป็นเอ่อกิจกรรมที่มันมีประโยชน์อะค่ะน้องจะได้ใช้เวลาว่างให้มีให้เป็นประโยชน์ด้วยแล้วก็ได้รู้จักช่วยเหลือผู้อื่นแล้วก็มีความอดทนด้วยค่ะ
เอาละครับ เมื่อเสร็จสิ้นการเรียงหินสำหรับเด็กๆ คราวนี้ก็ต้องไปขุดดินใส่กระสอบ เพื่อที่จะนำไปวางด้านในคอกฝายนั่นเองครับ
ใครเดี๋ยวนะชาขุดดินคนหนึ่งใครจะขุดดิน ให้น้องอังกฤษดีกว่า เพราะว่าพี่เนมตัวเล็กกระจิ๋วเดียวเอง พี่ใหญ่กว่าน้องเขาอีกนะ เนาะ แล้วใครจะเป็นคนถือล่ะ อ่ะคนหนึ่งแล้วพี่เนมเอาไหมจะถือตรงตะกร้าไหม โอเค สี่คนนี้ขึ้นไปเลย ขึ้นยังไงนั่นคือคำถาม ฮึบเอ้ย ฮึบ ได้กันไหมมา
แหมมีการวางแผนการทำงานด้วยนะครับ เอาเป็นว่าช่วยกันคนละไม้คนละมือ ดูท่าทางอาจจะทุลักทุเลไปบ้าง แต่ก็มีความตั้งใจกันอย่างเต็มที่นะครับ ส่วนหนึ่งขุดดินใส่บุ้งกี อีกคนคอยช่วยตอนเทใส่กระสอบ ภารกิจจะต้องสำเร็จในวันนี้ให้ได้นะครับ แต่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่า ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงกว่าๆแล้วเด็กๆ ก็ยังไม่ได้ทานข้าวเที่ยงกันเลยด้วย ดูท่าทางเด็กๆ แต่ละคนเริ่มจะหมดเรี่ยวแรงกันแล้วนะครับ
โอเค ตอนนี้ณัชชาก็สงสารทุกคนหมดแล้วณัชชาก็จะแบ่งเป็นครึ่งกลุ่ม หมายถึงว่าห้าคน กลุ่มหนึ่งก็จะไปกินข้าวก่อน อีกกลุ่มหนึ่งก็จะมาทำงานก่อน พออีกแป๊บหนึ่งพอเพื่อนกลุ่มหนึ่งกินข้าวเสร็จแล้ว ก็อีกกลุ่มหนึ่งก็มากินข้าว โอเค อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวณัชชาแบ่งกลุ่มก่อนเลยนะ ใครอายุยังไม่ถึง เก้าขวบ ยกมือ ยกมือนะ อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะ ห้าคน ถ้างั้นเดี๋ยว กลุ่มเป็นสี่กับหกกันละกัน ให้น้องๆไปทานข้าวก่อน ส่วนเดี๋ยวพี่ๆรวมณัชชาด้วย ก็ไปทำงาน โอเค ถ้ากินข้าวเสร็จแล้วก็ต้องกลับมาช่วยกันทำต่อนะคะ
เอาละครับ เมื่อเห็นว่าเพื่อนๆเริ่มหิว ก็เลยจัดการแบ่งกลุ่มสลับกันไปกินข้าว เพื่อให้น้องๆได้พัก และงานก็ยังสามารถดำเนินต่อไปได้อีกด้วยนะครับ มาครับ เราเป็นพี่เราก็เสียสละไปกินข้าวทีหลัง แล้วลุยภารกิจกันต่อเลยครับ แต่พอปล่อยน้องๆบางส่วนไปกินข้าว น้องณัชชากลับได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ นั่นก็คือน้องเนิร์ดนั่นเองครับ ว่าแต่น้องเนิร์ดของเรางอแงอะไร น้องณัชชาวิ่งไปดูหน่อยสิครับ
เป็นอะไรเหรอคะ เป็นอะไรเหรอคะ
น้องมากินข้าวเรากินข้าว
ถ้าน้องไม่กินข้าวมีอย่างอื่นนะคะ จะเอาผัดซีอิ๊วไหมคะ ปกติน้องอยากกินอะไรล่ะคะ
อ่ะแล้วบอกพี่ดิดุ
เดี๋ยวลองหาให้
เร็ว
เผื่อมี
หนูอยากกินไข่อะไรหนูบอกพี่ดิ
อยากกินอะไรคะ
อยากกินไข่เจียว
อยากกินไข่เจียว
เอามา ตองมาหนูดู
อันนี้ใช่ไหมคะ ไข่ที่หนูอยากได้เหรอคะ อันนี้ใช่ไหมคะ
อุ้ยยิ้มยังยิ้มออกก่อนเลย
อ่ะนี่ค่ะ
ยิ้มออกกันเลย อ่ะ หันไปขอบคุณพี่ณัชชาก่อน
ขอบคุณพี่ณัชชาก่อนลูกเลย
ขอบคุณดังๆ
ไม่เป็นไรค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ กินอันนี้แล้วเดี๋ยวไปช่วยทำกันต่อนะ
ค่ะ
โอเค
โอเค หันไปมองก็โอเคค่ะ
แหม ที่แท้น้องเนิร์ดไม่อยากกินผัก อยากกินไข่เจียว พอได้ข้าวไข่เจียว ก็ยิ้มอารมณ์ดีขึ้นมาเลยนะครับ นี่แหละครับ ประสบการณ์ที่เด็กๆได้มาอยู่ร่วมกัน ความดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันในแบบของเด็กๆ ที่ผู้ใหญ่ได้เปิดโอกาสให้พวกเขาใช้ชีวิตท่ามกลางธรรมชาติ มิตรภาพ รอยยิ้ม ความผูกพันก็จะเกิดขึ้นกับพวกเขา ช่วงหน้า ภารกิจพิชิตภัยแล้งณป่าต้นน้ำยังไม่จบ พบกับความทุลักทุเลที่พ่อแม่ต้องร้อง โอ้ย
อีกอันหนึ่งใช่ไหม
สักครู่เดียวครับ